เมื่อนานมาแล้วเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นเกมนี้ผ่าน ad ที่เขายิงยิงกันมาบ้างนะครับ ทั้งพวก YouTube แล้วก็ Facebook ผมก็เช่นกันครับ และในครั้งนี้ผมก็ได้เห็นเกมมันอีกรอบนึง เลยลองเปิดใจเล่น AFK Journey ดูครับ ส่วนตัวผมเคยมีประสบการณ์ที่ดีในการเล่นเกมจาก ad อยู่นะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็มีให้โหลดทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android สำคัญเลยก็คือมี PC ด้วยครับ แถมไม่กินสเปคเครื่องด้วยทำให้ทุกคนสามารถเล่นเกมนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมารีวิวระบบต่างๆให้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกัน AFK Journey เป็นเกมผจญภัยโลกแฟนตาซี Open World RPG แบบเบาๆ ด้วยงาน art สไตล์ภาพ canvas ในโลกแห่งเอสเพเรีย gameplay ในเรื่องของการผจญภัยนะครับ มันก็จะมี map เป็นแบบภูมิภาคต่างๆ ให้เราได้สำรวจในโลก Open World อันกว้างใหญ่เลย เนี่ยเราเดินเดินไปก็จะมีกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีมอนให้เราตีด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราเก่งเกินนะครับ เราก็จะสามารถฆ่าได้เลยไม่ต้องสู้ บางทีก็จะมีมอนที่เฝ้ากล่องด้วย รวมถึงมันก็จะมี puzzle ให้เราแก้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบสำรวจโลก Open World ที่อยู่ในอีกมุมมองหนึ่งที่มี map กว้างขวางมากมายหลายพื้นที่ให้สำรวจ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้กินพื้นที่หรือว่าสเปคเครื่องมาก ขนาดเกมก็นิดเดียวเท่านั้น สายสำรวจ map ก็เล่นได้ ส่วนสายเนื้อเรื่องก็มีเนื้อเรื่องที่น่าเสพด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของระบบต่อสู้ก็จะเป็นการจัดทีมแล้วก็วางตำแหน่งนะครับ โดยการวางตำแหน่งก็จะมีเส้นบอกด้วยนะว่าถ้าเราวางตรงนี้เนี่ยมันจะมี monster ตัวไหนเล็งบ้างนะครับ แล้วก็การจัดรูปแบบทีมก็คือยิ่งเรามีตัวละครก๊กเดียวกันซ้ำมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งได้เลือดแล้วก็ damage มากขึ้นเท่านั้น เราสามารถดูที่ซ้ายบนประกอบได้นะครับ ซึ่งในแต่ละก๊กก็จะมีแพ้ทางกันด้วย ก็จะคล้ายๆการแพ้ธาตุนั่นเอง จากนั้นเราก็สามารถสู้ได้เลยนะครับ เราสามารถกด ulti เองได้นะครับ แบบพอหลอดเต็มปุ๊บเราก็กด ulti เลย หรือว่าเราจะปล่อยให้มัน auto ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการปล่อย auto นะครับ ก็ให้มันสู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็การปรับความเร็วคูณ2เนี่ยมีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ซึ่งพวกตัวละครในเกมก็จะสุ่มจากกาชาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะมีอีเวนต์พิเศษที่จะทำให้เราได้รับตัวละครเกรด A ทุกตัว เพียงแค่เข้าเล่นทุกวันก็ได้ฟรีเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มระดับ S ด้วยในทุกๆ 28 วันอีกต่างหาก รวมถึงถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เก็บทุกอีเวนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชามากกว่า 450 ใบเลยทีเดียว เนี่ยมันก็จะมีพวกอีเวนท์ที่แบบ login รายวันก็แจกวันละ 10 วันละ 10 ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีให้เลือกตัวระดับ S ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์อื่นๆอีกด้วยกลับมาที่ตู้กาชานะครับ เกมนี้จะมีตู้กาชาทั้งหมด 3 ตู้ เป็นตู้ rate up นะครับ แล้วก็ตู้ถาวร อีกอันนึงก็จะเป็นตู้พิเศษนะครับ เป็นตู้ epic ซึ่งตั๋วที่ใช้เนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันออกไป ด้านบนก็จะบอกไว้นะครับฮีโร่เกรด A เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนเกรด S ก็จะเป็นสีทอง ซึ่งเกมนี้ก็มีตัวละครเยอะมากกว่า 40 ตัวอีกนะครับ แต่ละตัวก็จะมีก๊กของมันนะครับ มันจะโชว์ทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ยิ่งเราสุ่มเยอะเราก็จะยิ่งได้ตัวละครมาจัดทีมเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวลองสุ่มตู้ถาวรหน่อยละกันนะครับ มี 10 ใบพอดี อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันในการสุ่มกาชานะครับ ก็จะโปรยจดหมายออกมา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแสงนะครับ บอกว่าเราได้เกรดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือสีม่วงล้วนนะผม skip ละกันนะครับ ก็มีสีม่วง 3 ตัว ถ้าเกิดว่าเราได้ซ้ำก็เอาไปปลดดาวประมาณนั้น ส่วนตู้ epic นี้สามารถเลือกได้นะลองดูหน่อยละกันมี 20 ตัวนะครับ ในแอนิเมชันซองจดหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ 10 แรกก็ได้ทองเลยนะ เอาเป็นตัวอะไรนะครับผม เป็นวาล่านะครับ แล้วก็ได้สีม่วงอีก3อันมาปลดดาวด้วยนะครับ อีกสัก10ไป นี้ไม่ได้สีทองนะครับ เราจะสามารถทราบได้จากตรงนี้เลยนะ เกมนี้เนี่ยหากาชาค่อนข้างง่ายนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆ เก็บอีเวนต์หรือว่าทำ quest ในเรื่องเดินสำรวจ map อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีเพชรมีตั๋วมาสุ่มได้เรื่อยๆนะครับทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเราได้ฮีโร่มาค่อนข้างเยอะเลย เราจะปั้นตัวไหนดีนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเอาตัวละครเข้ามาจัดทีม 5 คนเนาะ เกมนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าเราสามารถปั้นตัวอะไรก็ได้ครับ ในการอัพเลเวลของตัวละครมันจะใช้ระบบของ Resonance หรือว่าเป็นเลเวลทีมนะครับ เราอัพแค่ 5 ตัวด้านบนก็พอ เลเวลทั้งหมดของตัวละครอื่นๆที่เรามีนะครับ มันจะอ้างอิงจากตัวละครที่เวลน้อยที่สุด ซึ่งมันก็จะหมดปัญหานะครับว่าเราจะปั้นตัวอะไรดี เพราะว่าเราแค่อัพตัวละครให้มันเวลใกล้ๆเคียงกันเนี่ย มันก็จะสามารถสลับตัวเอาเป็นตัวอะไรเข้ามาแทนก็ได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผม 65 4 ตัวนะ ตัวนี้ 61 เดี๋ยวผมจะอัพให้เป็น 65 นะครับ เห็นไหมว่าทุกๆตัวนะครับจากเมื่อกี้ที่เลเวล61เนี่ยกลายเป็น 65 หมดเลยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราสะดวกสบายในการจัดทีมมากยิ่งขึ้น อยากจะสลับตัวนี้มาลองตัวนู้นอะไรก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าเลเวลเท่ากัน แต่ว่าในแต่ละตัวละครก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราแบบได้ตัวซ้ำมาก็สามารถไปอัพดาวได้เนี่ย ascend ขึ้นไปได้นะครับจากตรงนี้ที่เป็นสีม่วงเนี่ยผมก็ ascend ไปจนมันเป็นสีทองแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ดวงในการสุ่มกาชาของแต่ละคนนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ก็เช่นกัน โดยมันจะแบ่งเป็น role ของตัวละครลืมให้ดูข้อมูลเลยนะครับก็ในแต่ละฮีโร่เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นเกรดอะไรแล้วก็อยู่ก๊กไหนนะครับเป็นตำแหน่งอะไรด้วยแล้วก็เป็นกายภาพหรือเวทมีระยะโจมตีเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะแบ่งตาม role เนาะเมื่อกี้เป็นตัวแทงก็คืออุปกรณ์จะเป็นตรงนี้นะครับถ้าเราใส่ของให้ role ไหนเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวละครใน role นั้นก็จะใช้อุปกรณ์เหมือนกับที่เราใส่ในนี้เลยครับเราไม่ต้องมาถอดๆใส่ๆให้วุ่นวายนะครับแล้วก็ถ้าเราฟาร์มมาได้ของมานะครับก็สามารถสลับได้เลยกด Quick Equip มันก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับสะดวกรวดเร็วมากๆเลยแล้วก็ทุกตัวใน role นั้นๆก็จะใส่ของตามนี้เลยส่วนถ้าเกิดว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแบบทรัพยากรเริ่มเยอะนะครับแต่มันไม่ drop ของที่แบบเลเวลมากขึ้นเราสามารถกด forge ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะสร้างของที่เลเวลประมาณเรานะครับทำให้เราเก่งขึ้นได้เลยไม่ต้องไปนั่งรอ drop อะไรนะครับ ระบบเติบโตของเกมนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เบาสมองสุดๆ ไม่ต้องคิดเยอะครับ อันนี้พวกของสวมใส่กับทรัพยากรในการอัพตัวละครนะครับ ก็จะสามารถหาได้จากการฟาร์ม ซึ่งการฟาร์มก็จะเป็นการฟาร์มแบบระบบ IDLE เราสามารถท้าทายเพื่อปลดล็อกด่านสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมแบบอยู่ที่ 140 แล้ว ยิ่งด่านสูงนะครับของรางวัลก็จะยิ่งเยอะขึ้น มันก็จะบอกเลยนะว่าแต่ละด่านเนี่ยได้ของแต่ละชิ้นทุกๆกี่ชั่วโมงทุกๆกี่วันประมาณนี้นะครับ รวมถึงในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมี checkpoint ที่เราจะได้ของด้วยนะครับเนี่ยก็ได้ตั๋วกาชาได้เพชรได้ของเติบโตได้อุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมด้วย ในการต่อสู้แต่ละด่านก็จะมีความยากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเราสามารถ auto ได้ปกติเลย แล้วก็เราสามารถ auto battle ได้อีกด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลดตอนไหน ฟังก์ชันของมันก็คือเวลาที่เราผ่านด่านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะ continue ต่อไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแพ้ แล้วมันก็จะหยุดให้นะครับซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าจอนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราครับเราสามารถดองรางวัล IDLE ได้ 16 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันจะสามารถขยายเวลาได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากการทำ achievement ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็มี Max AFK อยู่ที่ 31 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ตามสไตล์เกมแบบนี้นะครับ มันก็จะต้องมีกำหนดเอาไว้ เราจะได้เข้ามากดทุกวัน รวมถึงเราสามารถกดเร่งเวลาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีนาฬิกาทรายอยู่นะครับ พอกดปุ๊บมันจะให้รางวัลเท่ากับตอนที่เราฟาร์มไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมมองว่าเราควรที่จะมาท้าทายเพื่อให้ปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอมากดตรงนี้ปุ๊บ 2 ชั่วโมงนั้นมันก็จะมีความคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเอง วันหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 2 นะครับ แล้วก็มันจะมีบอกนะ cooldown ทางด้านขวานะครับว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่ประมาณนั้นนะครับ ส่วนระบบการเล่นมือนอกจากพวกสำรวจโลกต่างๆ แล้วนะครับ ก็ยังมีโหมดต่างๆ ให้เราเล่นอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนั่นเองครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละอันเลยก็ได้นะครับ Dream Realm หรือว่าดินแดนแห่งความฝัน ก็จะเป็นการเข้าไปตีบอสนะครับ แล้วก็จะมีแนะนำด้วยว่าทีมควรจะเป็นแบบไหนนะครับ คนอื่นเขาใช้ทีมไหนแล้วผ่านบ้างอะไรเงี้ย เราสามารถไปลอกๆได้ เข้าไปก็จัดทีมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มต่อสู้ได้เลย บอสแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็reset ทุกๆวันนะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ตัวนี้แล้วก็ได้นะครับของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตีครบ 100%เลยแล้วก็จะได้ตั๋วกาชาเพิ่มเติมด้วย แล้วก็พวกของเติบโตแล้วก็เพชรต่างๆนะครับ หลังจากที่เราฆ่าตายมันก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งสามารถลงได้ 5 ครั้ง แต่ว่าเหมือนจะซื้อรอบเข้าไปได้นะครับ ด้วยเงินธรรมดานั่นเอง Honor Duel นะครับ หรือว่าการ PVP แบบ Fair Play นะครับ อันนี้ก็จะให้เราจัดทีมเข้าไปก่อนนะครับ อยากได้ทีมไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ ส่วนผมก็ลอง random ดูแล้วกัน แล้วก็มีเหรียญให้เราซื้อด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้อุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติม หรือว่าเราจะอยากได้ฮีโร่เพิ่มเติม ก็สามารถซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมลองสักอันหนึ่งละกันเขาจะให้เราวาง 3 ตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไม่รู้เลยนะว่าเขาลงอะไรบ้างนะครับลอง confirm ไปนะครับ เขาไปกองอยู่ตรงนู้นนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราลงอีก 2 ตัวนะครับ เป็นการแบบหยั่งเชิงไปก่อนนะ 3 ตัวแรก แล้วก็อีก 2 ตัวหลังก็เอามาลงแก้เกมนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ จากนั้นก็ปล่อยให้สู้กันนะครับ การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเชิงวัดกลืนนิดนึง ก็ค่อนข้างสนุกดีนะครับต่อมา PVP แบบหนึ่งก็คือ Arena นะครับ อันนี้ก็จะใช้ตัวละครที่เรามีอยู่ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปสู้กับคนอื่นนะ อย่างผมพลัง 31,000 นะครับอยากจะไปตี 12,000 หรือว่าจะตี 53,000 นะครับ ก็ 12,000 ดีวะ เขาก็มี formation แบบนี้นะครับ แล้วก็จัดตามเลย แล้วแต่นะครับ Attack เราจะทำยังไงก็ได้ แล้วก็สู้ไปนะครับ พลังเยอะกว่าก็ชนะได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีให้เรากด formation ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดทีมสำหรับป้องกันเนาะ เมื่อกี้เราโจมตีนะครับ ก็จะต้องมีคนอื่นมาโจมตีเราเหมือนกัน เราก็ควรที่จะตั้ง formation เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็วางไว้ประมาณนี้ละกัน แล้วก็กด save ไปนะครับ อย่างที่บอกมันจะเป็นกิจกรรมประจำวันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู Daily Quest นิดนึงละกันนะครับ ซึ่งเกมนี้พวก Quest Daily อะไรพวกนี้เนี่ยทำง่ายมากๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก quest เติบโตเฉยๆนะ quest Daily นะครับ แค่เราเข้ามาไต่ระดับของ AFK ครั้งหนึ่งนะครับ Arena ครั้งหนึ่ง Dream Realm ครั้งหนึ่ง กดเร่งเวลา AFK ครั้งหนึ่ง แล้วก็รับรางวัล AFK ครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เต็มละ 100 นะครับ ไม่เสียเวลาเลย เข้ามากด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 แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว quest Daily ได้เพชรด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม AFK Journey เป็นเกม IDLE ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบเพลินมากๆ ออฟไลน์ก็เติบโต ออนไลน์ก็มีอะไรให้ทำในเกม แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะด้วยนะครับ มีกิจกรรมแจกตั๋วกาชาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่มีพวกโฆษณาในเกมมาเป็นเงื่อนไขคอยกวนใจอีกด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับ AFK Journey เล่นตอนเปิดนี่แจกฟรีฮีโร่ทุกตัวนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็มีพวกการสุ่มกาชามากกว่า 450 ครั้งเลย ดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง iOS แล้วก็ Android รวมถึง PC ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ผมมีโค้ดให้ด้วยนะครับ สามารถ recheck อีกทีหนึ่งได้ที่ใต้คลิปเลย เอาไปเติมได้เพชรไปสุ่มกาชากันเล่นๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Official ของ AFK Journey กันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคน บ๊ายบาย